22 25 คน มาทำไมนี่ เอา เดี๋ยวเหมือนช่วยทำฉลากหน่อย ทำฉลากหน่อย27 คนป้าถ้าไม่สะดวกก็นั่งเก้าอี้ เอาทำฉลากหน่อยได้ไหม ทำฉลากตามจำนวนคน27 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 25อยู่27 คนครับ โอ้เกิดเยอะเลย นี่นะผมจำได้นาวาโทพิชาก็ ลงในพศ ที่จริง ลุงเปียกเนี่ย จำวันเดือนปีเกิดได้เรียบร้อยแต่ว่าถ้าคำนวณ ลุงเปียกเนี่ย วันเดือนปีเกิดคำนวณได้เรียบร้อย วันเกิดวันไหน ไปแจ้งอำเภอแล้วเขาไม่ยอมลงวันที่ให้เฉพาะพศ และเวลาไปดูหมอหมอก็ไม่ดูให้ เพราะช่วงนั้นเป็นช่วงเปลี่ยน ปีศักราชเปลี่ยนปฏิทินเพราะลุงเปียกเป็นคน สองยุคท่านสองยุค ไปเรียนหมอด้วยกันกับผมหมอไม่ยอมดูให้ เนี่ย เรียนหมอดูอย่างดีพอกลับถึงบ้านเมียตบวันนั้น เพราะเรียนหมอมา เมียตบเพราะเรียนหมอมาเพราะว่า หมอว่านี่คุณเป็นคนมีโชคลาภจะได้สัก5 นิ้ว โดนเมียตบมาที่แก้มทีเงียบเลย ทำ2 4 6 8 10 12 14 16 18 20ไปเลยนะยืนเลย ป้าเกิดพศเกิดมีพศเกิดอย่างเดียว2487อะไรเนี่ย มาเลย วันนี้ถ้าป้ากัญญามาป้ากัญญาเกิดอีกแล้วนะ ป้ากัญญาไม่ได้มา30นะ ทำ30เบอร์เลย2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 25 26 27 28 28มาป้ามานั่งมา ไม่ไหวก็นั่ง ลง29ทำ30เบอร์นะครับ
จ่ายครับ เดี๋ยวไอ้ที่ประธานก็จะไปเอาหลักฐานใช่ไหม จ่ายครับใครครับ ก็ผมจะไป
คนเกิดวันนี้ใครเอาหนังสือนี้ไปอ่านบ้าง เอามีคนยกมือคนเดียว โอเคครับเอาไปอ่านนะครับ ตัวไม่เล็กอ่ะ ป้ามาอะไรครับเขาจะเลิกกันแล้วป้าเพิ่งมา2480ยายได้ ตรงตัวอยู่แล้วของยาย หากระเป๋าอยู่ เอา ป้าเดี๋ยวเรียนวิชาลูกเสือประธานไม่นับแล้ว หรือไทยเกเกิลมายืนตรงนี้ หรือไทยสุวรรณศิลป์มายืนตรงนี้มา เอา ลองดูเล่นเกมง่ายๆผู้สูงอายุนับต่อไปเลยนับหนึ่ง เร็ว เอา32 คน เอา ฉลากทั้งหมด35 35อ้าววันนี้วิทยากรวันนี้ที่จริงก็เป็นอาจารย์บอยโรงเรียนครูตาหลวง ไม่ทราบมีปัญหาอะไรไม่ได้มา2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 32 คน เดี๋ยวจะมีคนโผล่มาอีกก็ดู เดี๋ยวโผล่มาอีกอ๋อฉันเกิดเดือนนี้เหมือนกัน ไอตอนที่ประธานพูดไม่ฟังกัน แต่แล้วประกาศสิทธิ์เพื่อนเกิดพ.ศ.อะไร32ป้าด้วยเปล่า เอาปาละม่อมายืนครับ33 34โอ้โห มาเรื่อยๆเดี๋ยวจะหมดเวลาแล้วไม่เอา ของขวัญปีใหม่วันนี้ให้คน2ชิ้นนะครับ ให้คน2ชิ้นชิ้นนี้นะครับ ชิ้นนี้ของบริษัททองเป็นสกส 2559บริษัททองให้มา แต่แจกไม่หมด เพราะลองดูวันนี้ใครโชคดีโชคไม่ดี ใครโชคดีโชคไม่ดี เดี๋ยวว่าทำไมกูออกมายืนข้างนอกเพื่อนได้กูไม่ได้อีก เมื่อเราย้าบอกแล้วมันดูที่โชคดูที่ดวงว่า กี่คนครับ ไปติดต่อฝ่ายทะเบียนป้าภาครัตดาไปติดต่อฝ่ายทะเบียน ได้ใช่ไหม35ลุงไทยเชื้อชู ไม่มีเดือนนี่ลุงไทยเข้าแถวบอกแล้วว่าเดี๋ยวมาเรื่อยๆถ้าเราไม่เลิกเป็น36 36 คน36 คน อ๋อ เดี๋ยว รางวัลจะเอาก็เอา ฉันเหนื่อยแล้วฉันไปนั่งข้างนอกแล้วไปนั่งที่ตรงโน้นไปนั่งนอกไม่ได้ต้องนั่งตรงนี้ พอแล้วอย่าอ้วนมากนี่ประธานกลัวจะอ้วนเนี่ย พอ ป้า ประทุมเนี่ย ที่จริงอ้วนไม่เท่าไหร่นะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ป้าแม่น้ำยังดูอ้วนอ้วนมากเพราะอะไร ป้าแม่น้ำดูเล็กนิดเดียวป้าแม่น้ำ3 คน เอามาปั้นรูปใหม่เท่ากับ ป้าประทุมคนเดียวหมดแล้วยังครับ หมดแล้วยัง เอา ลุงไทยนับใหม่เร็ว กิจกรรม 1 2ด้วย ฉันนาด้วยใช่ไหม มีวันที่เดือนนี้ไหม ถ้าเดือนนี้ก็โอเค เอา ทำฉลากเท่าไหร่ทั้งหมด 2และพวกเราทั้งหมดเท่าไหร่2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 32 34 37ใคร อ๋อลุงหนอไปนั่งลุงหนอไปนั่ง ลุงหนอ ทั้งหมด เอาม้วนจับฉลาก ให้เขาจับคนละหนึ่ง จับ เดี๋ยวจะให้รางวัลใครจะได้รางวัลบ้าง กลัวว่าแม่น้ำจะว่าทำไมคนอื่นได้กูไม่ได้ ไม่เอา ต้องเอา โน่น มาทำอะไรอีกนะ ฮะ ไม่ใช่ติดกับฉันทนานะ ด้วยใช่ไหมเกิดพศอะไรเอา ตอนประกาศไม่มาเนี่ย เลยโทรกันบอกมาเถิดมาเถิดวันนี้ก็ให้ของขวัญให้หน่อยมากันพศอะไรเช็คดูที่เกิดพศอะไร เดือนอะไรเดือนอะไร30 ตุลานี่เดือนตรงกับตอนประกาศที่มาขายของอยู่ พอขายของบอกมาร่วมกันท่านมาท่านได้อะไรบ้างมาร่วมสวดมนต์ไหว้พระ ร้องเพลงกันถึงชาติศาสนาพระมหากษัตริย์หน่อยพอถึงบอกเนี่ยประธานด่าไม่รู้จะพูดอะไรวะ มาสเปสปาไม่รู้กติกามารยาทก็ไม่ว่ากันแล้ว เอา37ใช่ไหม ไม่เอาแล้วแต่ใครมาเนี่ยถ้าใครมาอีกไม่เอาแล้วไปเกิดเดือนหน้ากันแล้วกันให้เจ็บท้องอยู่เดือนนึงก็ไปเกิดเดือนหน้าเอา ลุงแดง อภิชาลุงสมจิตมานี่เร็ว อภิชาลุงสมจิต เดี๋ยว จับนม ชอบจับนมผู้ชายสองคนนี้ชอบจับนม ชอบจับนมแจกคนละกล่อง รอบแรกจับนม แจกคนละกล่องแจกคนละกล่อง แจกเลยแจกเลย อันนี้ของบ้านบางละมุงก็บอกมาให้ ผู้สูงอายุบางละมุง แจกทุกคนครับแอริน บ้านผู้สูงอายุบางละมุงเอามาแจกทางโน้นมาเลยเรียงตามดับ ป้าไปน้ำมาฉันขอ2 กล่องสามีฉันที่บ้านชอบเหมือนกันกล่องแบบนี้ ป้าไปน้ำมาฉันขอ2 กล่อง เรียงทางโน้นบ้างทางนี้บ้าง ขอกล่องเดียวด้วยความ เร็วเร็วติ๋มแจกเร็วเดินมา วันนี้ประธานจะทำให้ผู้หญิงมีนม3 เต้า แม่ให้มา2 เต้า ชมรมให้อีกเต้าเป็น3 เต้า เอา นี่ดูยุ่งยากเหลือเกินลุงเปียกหาเรื่อง ลุงเปียกหาเรื่องว่าคนนม2 ข้าง ให้ข้างเดียวนะเอาเพิ่มอีกต่อ